ได้หมามาตัวหนึ่งนะคะ วิ่งตามแต่เมื่อคืน จะไปให้คุณตาเลี้ยง สงสารอุ้มขึ้นรถหลับเลย น่าสงสารมาก อุ้มขึ้นรถมาด้วยจะไปบ้านคุณตา แม่เกียงจะกลับกรุงเทพแล้ว แล้วก็เจอเขาวิ่งตามแต่เมื่อคืน เช้ามาก็ยังเจออยู่ที่บ้าน ก็เลยต้องเอาไปให้คุณตาเลี้ยงนะคะ หลับสนิทเลยลูกน่าสงสารจัง ยังเล็กอยู่เลยลูกหมานะ ลูกหมาน้อย น่าสงสารไปฝากตา ถึงบ้านใหม่แล้ว บ้านคุณตาแล้ว น้องน้ำข้าว ผู้หญิงนะคะ ชื่อน้องน้ำข้าว ให้คุณตาเลี้ยงให้ ยังเล็กมากเลย คุณตาเลี้ยงให้นะ มาลูกมา มานี่มาเนี่ยมานี่มา หาแม่มา มาลูกมา มา อืม มาลูกมา น้องน้ำข้าวนะคะ ตามแม่เกียงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ขออยู่ด้วย แมวหมาจรนะคะ แม่เกียงก็ไม่รู้ทำยังไงก็เลยมาฝากคุณตาเลี้ยงไว้ก่อน มานี่มา หาแม่มาลูกมา มาเร็ว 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 อืม พี่ต้อนรับน้อง พี่ต้อนรับน้องใหม่ พี่ก็ไม่ยอมให้ตัดผม <laughs> ผมเป็นก้อนด้านหลัง อาบน้ำก็ไม่ได้ หมาบ้านนอกก็อย่างนี้เนาะ แต่เขาอ้วนมากเลยนะคะ คุณตาบอกว่าไม่ยอมให้ตัดผม <laughs> อืม สบายแล้วนะ อยู่นี่นะ กว้างขวางแล้วลูกนะ